อ้าวยาย
โอ้ยบ้านก็จนก็นะพวกบ้านมาเสียก็เลยว่า
ฮะ
บ้านก็ไม่ทันได้เสียต้องคอย
อ้าว แม่โยมยาย มานั่ง เอาเก้าอี้ตัวนี้ก็ได้ยายมานั่ง ยายนั่ง นี่มานั่งนี่ใกล้ๆสิ
ยากจนลูกคอ
นี่ก็ได้
นี้
อยู่กี่คนบ้านนี้
ฉันอยู่คนเดียวนี่แน่
เดี๋ยวนะ
ลูกสาวก็เขาก็ไปทำงานเขาตอนเย็นเขาก็มา
อ๋อ หมายถึงว่า กลางวันอยู่คนเดียว
จะไปนอนเล่นอยู่บ้านหลานไม่มีเพื่อนก็ไปนอนเล่นคุยกัน พอดีก็บ้านนึกว่ากลับแล้วก็เลยไปนอนอีกครับ
อ๋อตกลงโยมยายอยู่กับลูกสาว
จ้ะ
และลูกสาวทั้งนั้นเลย
ก็สร้างไอ้วัดข้าวซ้ำยอดนะ
อ๋อตกลงก็มีลูกดูแลอยู่
ดูแลเขาก็ไปมาตอนเย็นเขาก็เดินมาหา ตอนนั้นฉันก็ไม่สบายฉันก็ไปอยู่โรงพยาบาล ลูกก็ไปดูแล
อ๋อทุกวันนี้ก็ยังอยู่กับลูกเลยนะ ใช่ไหม
ไม่ค่อยได้อยู่หรอกฉันก็ลูกก็ยังว่าลูกไปไปมามาฉันนะอยู่คนเดียว
อ๋ออยู่คนเดียว
จ้า
แต่ว่า ตกลงสรุปใหม่ว่าโยมอยู่คนเดียว
จ้า
แล้วก็ลูกอยู่ใกล้ๆนี่เอง
จ้า
แล้วก็ลูกก็ไปทำงาน
จ้า
แล้วทีนี้เรื่องค่าใช้จ่ายยังไงบ้าง
กระจาย น้ำไฟแล้วก็น้ำก็บางทีก็230ซักผ้าซักผ่อนแล้วก็บางทีก็ค่าไฟ บางทีก็350
แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายเอา ลูกเอามาคนจ่ายให้
แม่ในละใจเอาเงินสูงอายุนะใจอ่ะเก็บไว้ไอ้ยังไว้
อ๋อ เอาเงินตัวเองจ่าย
จ้า
ได้เดือนเท่าไหร่
700
700แล้วลูกให้โยมเดือนเท่าไหร่
บ่ได้ให้หรอกมันค่ากินค่าอยู่ไปมันก็ซื้อกินซื้ออยู่ ให้แต่เวลามันยืม100 200ไปมันก็ถึงว่าได้เอามาให้แม่กิน
อ๋อ แล้ว ลูกโยมเป็นลูกสาวลูกชาย
ลูกสาว
ลูกสาวแล้วเขามีครอบครัวยัง
มีแล้วจ้า มีคนหนึ่งอยู่ไอ้ซากแก้วนะเขาก็มีครอบครัวแล้วเขาก็ทำมาหากินไป
อ๋อ
เขาก็บ่ค่อยมายุ่งแล้วก็เลยบอกว่าบ่ต้องทำมายุ่งแม่หรอกเหรอลูกเหรอแม่ก็บ่มีอีหยังให้
อืม
เอาก็ซื้อทำมาหากินไปแม่
อ๋อ
เขาบ่มา เขามันก็ไปหาเก็บของเก่าขาย ไปหาเก็บขวดเก็บอันยังใดอันยังต่อยังก็เอาไปขาย
ใคร
ลูกสาวอยู่สักแก้วนะหาเก็บ
ลูก ลูกกี่คนตกลง
ทองเบิดลูก5 คนตายไป3เลี้ย2 พวกบ้านก็ตายวัง เดืออันวังปีใหม่นะวันที่21
พ่อบ้านเหรอ
จ้ะก็ยังบ่ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเพิ่นเทื่อบ่มีเงิน
นี่ภาษาอะไรที่พูด
อันลาว ลาวกลาง
ลาวกลาง
<laughs>
โยมเกิดเป็นคนจังหวัดไหน
พ่อแม่พามาจากจังหวัดสุรินทร์ อยู่จังหวัดสุรินทร์
แล้วมาอยู่ที่
ก็พ่อแม่ก็เลยพามาอยู่นี่ฉันมาแต่น้อยๆพอบ่ฮู้จักขวมพ่อแม่ก็มาล้มหายตายจากก็ฉันนี่แหละ ตายเบิดพ่อแม่
พอมาอยู่ที่ลพบุรีนี่เลย
จ้าจ้า
วันนี้วันที่7 มิถุนา 66เอาตกลงสรุปแล้วคือทีแรกเข้าใจว่าลูก เลี้ยงดูมาส่งเสียไม่ใช่
เขาหากินเข้าไปบอกก็บอกกับมัน
นานๆก็มาทีนึง
บอกว่าบ่ต้องถ้ามายุ่งกับแม่หรอกโมมึงหากินให้มันรอดปากรอดท้องแต่แม่บ่เป็นหยัง มาตามบ้านตามซ่องซิเขาก็เอิ้นไปเอากับข้าวกับปลามากินมีปลามีอย่างนี้ข้างๆบ้านยายมาเอากับข้าวก็หนูแล้วหนูได้กับข้าวมาเขาไปค่ายข้องมาน่ะ เขาก็เอิ้นยายไปเอาเป็นปลาแน่เป็น อะไรอย่างแน่ก็บางแท่ก็กินแล้วก็กินเถอะลูกยายกินแล้วบอกกับมันนะ
ในวันนี้ทานข้าวกับอะไรตอนเช้า
กินข้าวกับปลาปลาทอด
แล้วเที่ยงอ่ะ
เที่ยงก็กินกับปลานะปลาเหลือ กินกับปลา
เหลือจากตอนเช้ามา
จ้ะ แล้วก็ตอนแรกก็ซื้อกับข้าวร้านค้าที่พูดเมื่อกี้นี่แหละ
แล้ว
ถุงหนึ่ง25 บาท
25 บาท
จ้ะ
แล้วซื้อทุกวันไหม
บางวันเป็นบางวันถ้ามันเลี่ยมีกับข้าวก็ยังกระโบซื้อเอาไว้มื้อหน้ากินกระโบเบิดคนเดียวอ่ะ
ตกลง700นี้โยมใช้ถึงเดือนไหม
ไม่ถึง
แล้วโยมเอาเงินมาจากไหนอีก700มันไม่พอ
ไม่พอก็เก็บไว้ให้ค่าน้ำค่าไฟ ก็แล้วก็ซื้อกินนั่นนะถ้าบ่มีก็เดี๋ยวลูกเอามาให้เทละ100เทละ50 บาทก็เขาก็ถามว่าแม่มีเงินบ่มีแล้วว่า แม่ไปเฮ็ดหยังบ่ได้อันใดแม่สิมีว่า
แล้วนี้ฝาผนังอ่ะไม่ ยังไม่ใส่
อันบ่ได้ใส่บ่ได้หยังหลวงพ่อบ่มีตังค์ยากจนบ่มีตังค์พวกบ้านมาตายก็เหลือบ่ได้ใส่
ฮะ
พวกบ้านมาตายก่อน
พ่อบ้านตายก่อน
จ้ะบ้านบ่ทันได้แล้วบ่ทันได้หยัง
ตกลงยังไม่มี
บ่มีหยังเลย
หน้าต่าง มีหลัง และที่ทำนี่คือตอนพ่อบ้านอยู่
อัน อยู่จ้ะ
ใส่หลังคาพ่อบ้านทำอะไรตอนนั้นพ่อบ้าน
ใส่ละค่ะ พวกบ้านก็ป่วยคือกันนะป่วยตาย
ป่วยตาย
เป็นโรคพุ่งพองปงพองนะ
สูบบุหรี่เยอะเหรอ
ทะเลกสูบเยอะวันนี้ไปห้าหมอไปโรงพยาบาลนะหมอก็เลยบอกว่า แกหยุดดูดยานะถ้าแกไม่หยุดแกตายเอา เป็นอีกไปห้าหม้ออีกหม้อก็เลยบอกให้เลิกโอ้ย3 หน4 หนจังค่อยเลิก ก็เลยมาตายนะ แกเป็นโรค
แล้ว นี้ทิ้งไว้นานอย่างที่ไม่ได้ใส่
โอ้ทิ้งไว้
หน้าต่าง
3-4 ปีเขานี่แล้วหลวงพ่อ
นี่เหรอที่ปล่อยนี่
จ้าจ้าจ้า
แล้วเวลาลมมาแรงๆเป็นไงกระพือเข้าไป
โอ้ยกับเผลอเบิดฝนตกมากระซาดเบิดเบิ่งไปหยังหลวงพ่อเอ้ยบานบ่แล้วบ่หยัง ก็ว่าบ่ทึกห้วยเลยเบิดจักเทียหลวงพ่อเอ
โอ้ย
้ย
เดี๋ยวเปิดดูดิ
<laughs> ก็อยากเห็นเปิดอัน
เอาลองเปิดดูเปิด
เปิดเบิ่งให้หลวงพ่อเบิ่งได้เอาเบิ่ง
เป็นภาษาบอกเปิดดู เปิดยังไงอ๋อ
ดึงกอนออก เบิ่งเอารถนะเบิ่งว่านั่นได้เอา
เปิดดู เข้ามาดูเปิดดูเลย
ติดตามไปต้องสร้างมือก็ได้ซื้อผ้าฝ้ามาใส่แล้วมัน
อ๋อนี่เป็นห้องนอนเดี๋ยวขออนุญาตดูนะขออนุญาต
จ้าจ้าดูเลย
อ๋อนี่เป็นที่นอนโยมเหรอ
จะลูกสาวบางทีมันก็มานอนด้วยแล้วบางทีมันก็ไปแล้วแต่อารมณ์มัน
อ๋อ อ๋อ อ๋อแล้วบางทีก็มานอนบางทีก็ไปแล้วแต่ อ๋อนี่ ยายนอนแถวนี้ อ๋อตรงนี้เขา อ๋อยังไม่ได้ <laughs> ผนังฝายังไม่มี เออ เอาไงดี
บ้านก็ตายก็ได้เฮ็ดอยู่
เออเอาละได้เห็นแล้ว
จ้ะ
ทีนี้จะมีคำถามก่อน
จ้ะ
เวลาถ้าเรามีเงินเนี่ยลูกมาขอเงินไหมถามจริงก่อน
ขอจ้ะ ไม่มีแม่ขอตังค์สัก50 บาทจะไปซื้อกับข้าวไม่มีกับข้าวกินเอาไปลูกก็ให้ลูกไปกิน
แล้วถ้าเกิดโยมมีแล้วก็ต้องให้เขาใช่ไหม
จ้ะถ้ามันนะคะเงินเดือนเขาออกเขาก็ให้แม่มา
แล้วลูกกินเหล้าไหม
มันก็
พูดตรงๆเลย
พูดตรงๆก็เวลาเขาออกจากทำงานทำการเงินเขาออกเขาก็กินกันหลวงพ่อ เขากินตอนเขาเอาเงินออก
เป็นลูก
วันที่15เนี่ยเงินเขาก็ออก เขาก็กินกัน เขาก็มาให้แม่ที่เขาเอาไป
แล้วถ้าเกิดเขารู้ว่าแม่มีเงินก็ต้องมาขออยู่ดีทั้งนั้น
ขอไปซื้อกับข้าวถ้าเขาไม่เบิกก็หัวหน้าถ้าเขาเบิกกับหัวหน้าเขาก็ไม่มาขอ
อาตมาก็เลยมุจะช่วยยังไงแต่ถ้าให้เงินโยมไม่เป็นหมื่นเดี๋ยวพอลูกรู้ก็มาเอาเงินโยมอีก
บ่มาเอา
อ้าว
ฉันบ่บอกบ่หยัง บ่ให้บ่หยังถ้าได้แล้วฉันจะไปให้จ้างเข้ามาเฮ็ดบ้าน
แล้ว
ค่าแหงก็แพงแพง วันละ600นะหลวงพ่อ
ค่าแรงเหรอ
จ้า
แล้วเขาเคยมาตีราคายังว่าเท่าไหร่
ใคร
ในบ้านหลังนี้ที่ต้องทำฝาทำอะไร
ก็บ่ฮู้
ไม่รู้
จ้า ก็ผัวก็อยู่ยากจนโอ้ยลมมาก็พัดไปทางนั้นก็ ฝนซาด
เดี๋ยวถ้าอย่างนี้ ถ้าจะช่วย คงให้เงินไว้โยมไม่ได้เพราะเดี๋ยวลูกต้องมาบังคับเอา
บ่อย่างนั้นบ่มีการมาเอา ฉันก็จ้ามันก็สิถามว่าแม่เอาเงินมาจากไหน แม่มีปัญญาก็แล้วกันบอกว่ายืมผู้นั้นผู้นี้มามันก็ว่าแล้วมึงซอยแม่เด้อเวลาแม่ยืมเข้ามา แม่จะเฮ็ดฝ้าบานให้แล้ว เวลาฝนตกมาก็โอ้ย จากนั้นมันก็ซาดเข้ามาหลวงพ่อ สองสามด้านไม่มีคนมาเฮ็ดถ้ามีเงินนะเขาก็ว่ายกก็บอกกับยายบ่มีว่า ยายยังยากจนอยู่ว่า ประมาณจัก20,000พอบ่นะหลวงพ่อสมมติว่าได้เฮ็ดอ่ะ ซื้อฝ้าสลา
อ๋อเป็นฝา
ฝาสลา
เชล่า
ไม้แล้วก็นั่นนะพวกบานเลื่อยไว้นะหลวงพ่อประทานได้เฮ็ดว่าสิซื้อฝ้าสลา
ฝาเชล่าแต่มันต้องใส่หน้าต่างถ้าไม่ใส่ก็ร้อน
บ่ใส่ก็ได้บ่เป็นหยัง
เอาใส่ให้สูงขึ้นไป
จ้ะก็แค่นั้นนะแค่แปดทางถึงนั่นนะรอบนะ ผู้ใดก็มาถามบอกว่าผัวตาย ทำบุญ100 วันก็ยังไม่ได้ทำหลวงพ่อไม่มีตังค์ ทางจ้างสร้างก็เรา
เอางี้ว่า
ว่า
โยมคิดว่าโยมอยากได้ก่อนอยากจะได้อะไร
โอ้ยกระยักเห็ดบานเนี่ยหลวงพ่อเอ้ยฝนตกมามันซาดมันยังทางนี้ก็พือบุบวับบุบวับนวกหู ทางน่ะก็มีเขาเอาวันละ600เอาแค่นี้แล้วก็แค่นั้นนะก็จะเอาเสาฟ้าซะ
เขา ไม่เขาจะใช้ ไม้เชล่าจะเร็วหน่อยตีแป๊บเดียวเอง ปึ้งปึ้งปึ้งเข้าไป
แล้วก็ขึ้นเลย แล้วลงครัวเนี่ยก็ถ้าได้เงินก็ซื้อไม้กองไว้ว่าถ้าใส่ข้าง
เอาไม้เชล่าและตัวนี้ก็เทปูนได้
จ้ะ
เดี๋ยวถ้าจะช่วยโยมไว้สัก50,000เพราะว่า
สา
ถ้า 50,000คิดว่าพอเพราะหลังคามีแล้วใช่ไหม
ธุ จ้ะจ้ะ
ก็เอาไม้เชล่าตี
จ้ะ
และเหลือเก็บไว้ใช้
จ้ะ
แล้วเรื่องธรรมะธรรมโมว่าไงบ้าง
อันฉันบ่ค่อยฮู้หนังสือหลวงพ่อ
มาพูดหนังสืออีก
บ่ฮู้หนังสือจักต่อ จักหยัง ถ้าหลวงพ่อให้ก็จะให้เข้าไปซื้อไปย่างให้นั่นนะ
ฮะ
ถ้าหลวงพ่อให้ฉันก็สิจ้างเขาเฮ็ดเลยถ้ามันเหลือฉันก็จะปูกระเบื้อง
กระเบื้องไหน
เนี่ยข้างในบ้านเนี่ย
พื้นเหรอ
จ้า
ไม่ปูพื้นมันต้องไปปูกระเบื้องเทปูนพอแล้ว
จ้า
ไหนดูดิถ้าจะเป็นปูนแล้วปล่อย
เทแล้ว
อย่าไปปูกระเบื้องซิเปลืองเงินเปล่าๆเนี่ยนี่
จ้า จ้าจ้า จ้า
เอาเก็บไว้ 50,000 เก็บไว้
จ้าจ้า
เอานี่ 50,000นะ
ขอบคุณจ้า จ้า
ใบละเท่าไหร่
ใบ เท่าไหร่
นี่ ใบละเท่าไหร่รู้ไหม นี่ใบละเท่าไหร่เงิน
ใบละ500
อ้าว
อ๋อ
ใบเท่าไหร่ดูให้ดีก่อน ตามองเห็นหรือเปล่าใบอะไร
เห็น 10,000มันบ่20,000
ไหนดูดิ
30,000 40,000 50,000
แล้วนี้เงินใบละเท่าไหร่
ใบละมือไอ้แบไอ้กองละพันไอ้กองละหมื่น
ในใบละเท่าไหร่นี่ใบละ
จักใบละ10 ใบบ่
ไม่เนี่ยใบนี้เขาเรียกใบละเท่าไหร่100 200 300 400 500หรือ1,000ใบนี้
ใบละพันจ้ะ
ใบละ พัน
จ้ะ50,000จางเข้ากับข้าวกับปลาให้มันไปซื้อกันเนี่ย คิดว่าหลวงพ่อว่าพอบ่ฟ้าใส่ล้าน
ถ้าเป็นโชล่านี่พอ ถ้าเป็น
คนงานวันละ600อ่ะ
งานไม่น่าเกิน 3 4 5 วันก็เสร็จแล้ว3 วัน ค่าแรงไม่เกิน10,000จบ
จ้ะจ้ะ
แล้วก็ไม้ก็ไม่น่าแพง ก็เอามุงขึ้นไปเท่าไหร่ก็โยมดูว่าเอาความสูงเท่าไหร่จริงๆก็
ไม้นะก็พออยู่ถ้าเลือกฉันก็สิเทบนโรงครัว
จริงๆน่าจะตีให้สุดแล้วก็ใส่หลังคาไอ้ใส่หน้าต่างก็ได้
หน้าต่างทางด้านล่างนะมีอยู่2 ใบ
เดี๋ยวถ้าไม่มีหน้าต่างเดี๋ยวจะร้อนนะทีนี้
มีอยู่ทางล่างนะ2 แผ่น
ก็ไม่รู้เดี๋ยวไปคิดเดี๋ยวลองคุยกับช่างดู แต่พออยู่หรอกถ้าเอาไม้เชลล่านะ
จ้ะจ้ะ
หลังแค่นี้สบายพอแต่ถ้าก่ออิฐฉาบปูนอาจจะไม่พอ
จ้ะ จ้ะ ไม่ก่อเอาแค่นี้เอาไม้ตีแล้วก็ตีฝากันเลย
นั่นแหละแค่นี้พอแล้วมันเหลือแค่นี้เองแค่ท่อนนี้เองแค่
จ้ะจ้ะ
ครึ่งหนึ่งมันได้ไปแล้วก็เหลือท่อนแล้วก็เหลือมาเทปูนไม่ต้องหนาหรอก5
จ้ะ
เซน
จ้ะ แต่ท่านจะมาดูอีกไหมว่าเงิน50,000แล้วหลวงพ่อให้เสร็จบ่ได้พอได้ซื้อกินซื้อเยอะบ่นั่นน่ะ
เหลือ
เอาถ้าเลี่ยไล่แล้วท่านก็สิทำบุญให้พวกบ้าน
เอาทำบุญให้พ่อบ้านด้วย
จ้าถ้ามันเหลือนะถ้าไม่เหลือก็แล้วไป ถ้าไม่เหลือ ฉันก็ไม่ว่าถ้ามัน
แต่พอมันพอแล้วแค่ไม้เชลล่าไปเอาอีก20,000ไป เดี๋ยวให้ไป70,000เอาไว้ถ้าเหลือไปทำบุญใช่ไหมเอาไป
จ้ะจ้ะ จะซื้อธาตุให้แกก็ไม่มีโอ้ยหลวงพ่อเอ้ยมาโคตรมาพันโอ้จะจังหวะยักจนหาย พอได้ซื้อกินซื้ออยู่ หลวงพ่อจะมันเพิ่นร่ำเพิ่นรวยนะเพิ่นมาโพดแค่นแต่
หลวงพ่อไม่ได้ร่ำได้รวยหรอก
อันนั้น
นะแต่หลวงพ่อ
ช่วยเหลือคนจน
ลูกศิษย์ลูกหา ทำบุญมาก็เอามาสร้างบารมี ตายไปก็ไม่ได้เอาไปเอาความดี
เดี๋ยวจะจ้าง เขา ไม้ก็มีแล้วเราจะซื้อ
ก็ดูถ้าช่างเขาแนะนำว่าเขาอยากจะใส่หน้าต่างให้โยมก็ เดี๋ยวก็เอาหน้าต่างมาใส่แล้วก็ตีไม้เชลล่ามันทำให้เปิดอากาศจะไม่ร้อน
จ้ะจ้ะจ้ะ
เอาไปรับอีก 20,000 ไป
อยากกลับขอบคุณท่านเจ้าคุณค่ะ
เป็น 70,000นะเก็บไว้
จ้ะจ้ะ
ถ้าเหลือโยมอยากไปทำบุญให้สามีก็สุดแล้วแต่ แล้วเก็บไว้กิน
อันถ้ามันเลื่อแล้วก็ที่เฮ็ดอยู่บ่เฮ็ดก็บ่มีแต่ถ้าหลวงพ่อมาให้อัตธรรมเนี่ย
อ๋อนี่เกินพอแล้ว เกินพอเพราะว่า
เลื่อ
ถ้าเป็นไม้เชลล่านี่มันทำงานเร็วมาถึงก็ตอกปึ้งปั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 งเสร็จแล้ว
ซื้อกิน จ้ะจ้ะไม้ก็มีแล้ว
นี่ฟังดูนะวิธีเปิดวิทยุ
จ้ะ
พอติ้งติ้งเนี่ยคือสวดมนต์1 2เอาไป
โอ้ยถ้าโหลังชื่อเราไปก็เข้าแล้วหลวงพ่อเขาสวนไปวัดเขาเป็นแลน่ะบอกว่าบ่ไปหรอกนี่อันกูบ่ฮู้หนังสือไปพละพวกมึงหนังสือตัวเดียวก็บ่ฮู้ พ่อแม่พามาแล้วบ่ได้เข้าโรงเรียน
เอาไม่เป็นไร
จะเอามาสองคนช่างอ่ะ
นี่
ตีพาไปซื้อ
ถ้าฟังเทศเลข3เนี่ยตัวเลข3นี่เทศไปเลย387ชั่วโมง เทศไปเป็นวันเป็นคืนเลยนี่สมองมันก็เรียกแฟลชไดรฟ์
อันพี่สาวท่านนะที่ตายไปนะหลังซื้อบ่ฮู้หรอกเพิ่นไปบวช20 กว่าปี เพิ่นก็เลยฮู้ก็เลยหยัง
ถ้าเป็น
เพิ่น
ธรรมในแนว
เนี่ย
การปฏิบัติ
วิธีใช้มี วิธีใช้ ถ้างั้นเดี๋ยวให้ถามชาวบ้านญาติโยม
สิ่งที่เป็นหลักสำคัญก็คือ
เดี๋ยวให้เขามาอธิบายนะวิธีใช้มีอยู่
การสำรวม
นี่คือวิธีใช้นะ
จ้ะ
ด้วยกาย วาจา
เรื่องนี้
เอา
และก็ใจ
จ้ะ
ปิด แค่นี้
จ้ะ
เวลาใช้ก็แค่เสียบไฟพอเสียบไฟก็จะชาร์จไปในตัวนะ
จ้ะ
ทีนี้ ก่อนจะไป อยากให้โยมได้ธรรมะสัก2 นาที นะ
จ้ะ
คำว่าธรรมะก็คือ คุณธรรมของชีวิต เราเกิดมาเป็นมนุษย์
จ้ะ
มนุษย์เนี่ยมีต้นทุนคือศีลห้า
จ้ะ
ศีลห้ามีอะไรบ้างปานาห้ามฆ่าสัตว์ อทินนาห้ามลักทรัพย์กาเมห้ามผิดลูกเมียเขามุสาห้ามพูดปดพูดหยาบพูดเพ้อเจ้อ สาปแช่งใครหรือว่าส่อเสียดหรือว่าให้ร้ายคนอื่นที่ไม่เป็นความจริง
จ้ะ
แล้วก็ห้าคือเว้นจากของมึนเมาทุกอย่าง
จ้ะ
นะ
จ้ะ
โยมกินเหล้าไหม
โอ้แต่บ่สบายมาเนี่ยบ่กินหลวงพ่อกินบ่ได้
ทุกวันนี้ยังกินอยู่ไหม
บ่กินบ่ได้
ถ้ากินนี่เงิน 70,000 คืนกลับเลย
<laughs> กินบ่ได้หลวงพ่อ
กิน
กินกับความดันขึ้นตายจากลูกจากหลานนั่นแหละ
นั่นแหละ
วันที่12ท่านก็ไปเอายาอีกนะหมอให้ยามากิน
โอเคงั้นฟังต่อนี่คือศีลห้า
จ้ะ
เป็นพื้นฐานที่ทำให้โยม เวลาจากโลกนี้ไปเราก็ยังเกิดเป็นมนุษย์ได้ด้วยอำนาจของศีล
จ้ะ
แต่ถ้าเราไม่มีศีลปั๊บพอตายไปเนี่ย เขาเรียกไปในอบายภูมิเรียกทุกขติอันเป็นที่ตกต่ำอันที่ลำบาก อันเป็นปากเหวแห่งความทุกข์
ถ้าหูหนังสือแล้วบ่ได้ว่าบาปว่าบุญนะ
ไม่เป็นไร ฟังธรรมะเนี่ยฟังให้เขาว่าเข้าใจไม่ต้องจำ
จ้ะ จ้ะ
ฟังแล้วโอ้รู้บาปรู้บุญรู้คำว่าหัดกำหนดลมหายใจดูนี่กำหนดลมหายใจดูลมหายใจ ลมเข้ารู้ลมออกรู้และทำจิตให้เป็นสมาธิ ดูลมเข้ารู้ออกรู้ หรือโยมจะบริกรรมว่าหายใจเข้าแล้วก็พูด หายใจว่าโธทำไปจนกว่าจิต เป็นสมาธิให้ตัดความกังวลทั้งหมด โยมนั่งอย่างนี้ก็พุทโธ พุทโธหรือดูลมหายใจนอนก็พุทโธพุทโธ แล้วก็
อย่างนั้นได้อยู่พุทโธ
ได้ พอโยมพุทโธเสร็จแล้วก็ต่อไป หัดแผ่เมตตาให้พ่อให้แม่ให้สามีที่จากไปถ้าโยมทำอย่างนี้ก็เหมือนกับโยมทำบุญให้สามีนะโยมนั่งที่ไหนก็ได้นั่งแบบนี้นั่งสมาธิและกำหนดลมหายใจ ทำความรู้สึกลมเข้ารู้ลมออกรู้ หรือบริกรรมแล้วจิตมันฟุ้งซ่านก็กำหนดพุท โธ พุทโธไปเนี่ยทำให้ใจเราเนี่ย มีสมาธิ นะ แล้วพอเป็นสมาธิแล้วจิตมันจะสงบพอสงบแล้วต่อไปเนี่ยปัญญาก็จะเกิดขึ้น จะเห็นอะไรไหมเห็นความไม่เที่ยงในชีวิตเราเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นชีวิตเกิดดับเนี่ย สุดท้ายเราก็จะอยู่คนเดียวและเราก็ต้องจากโลกนี้ไปไม่มีอะไรที่น่ายึดถือเลยเดี๋ยวโยมจะเข้าใจพอเข้าใจต่อไปโยมจะมีใจที่อยากจะฟังธรรมะ และจิตจะสงบอยู่ในธรรม ไม่ยินดีกับความเกิดนะ
จ้ะ
เอาแค่นี้แหละเอาวิธีปิดเปิดยังไงไปเอานี่ไปเป็น
จ้ะ ใช่หลวงพ่อจะให้วิทยุไว้ตะฟังธรรมะธรรมโม
ใช่ให้โยมฟังเลยนะแล้วก็เสียบไฟ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
พอเสียบไฟก็จะชาร์จไปในตัว
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ฐานตัวเนี้ยตอนนี้ยังไม่เสียบไฟก็ดังอยู่นะ
จ้ะ
เพราะมันชาร์จอยู่ในตัว
จ้ะจ้ะ
แต่ต้องเสียบไฟฟังเวลาจะฟังจริงๆแต่พอเสียบไปปั๊บถ้าเต็มแล้วก็มานั่งฟังข้างนอกได้แต่พอฐานอ่อนก็กลับไปเสียบฟังใหม่
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยปิดแค่นี้
อืม
เปิดแค่นี้
อืม อืม
เนี่ยปิดเปิด1สวดมนต์2สวดมนต์เลข3ใช้ได้ถึง387ชั่วโมง ทีนี้ได้บอกไหม387
อ๋อ
งั้นไปแล้วนะ
จ้าจ้า
เอาข้าวมาสัก6 ลูกกับข้าวมาชุดนึงเดี๋ยวมีข้าวกับข้าว
จ้า
เดี๋ยวก็โยมไปเรียกช่างมา
จ้าจ้าจ้า
แต่ไม่ต้องบอกว่าเรามีเงิน
จ้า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 
ไม่ต้องบอกว่าเนี่ย
จ้า
ไม่ค่อยมีเงินก็ให้ทำถ้าเขา
เออเออ
ใส่หน้าต่างมันก็ได้ไปซื้อกรอบหน้าต่างมาได้ให้เขาติดเพื่อไม่ให้ร้อนถ้าไม่มีเลยเจ้าคุณกลัวร้อน แล้วก็เอาเป็นฝาเชลล่าใช่ไหม
จ้า
ตีไป อ๋อมีพัดลมให้ด้วยโอ้ มีพัดลม นี่มีพัดลมเรียบร้อยเลยอ๋อมีกระติกน้ำอีกโอ้สุดยอด อ๋อ มีมุ้งผ้าห่ม เสื้อผ้า ออกไป ยาหอมแม็กกี้ น้ำจิ้มโอ้เยอะแยะ มีซื้อก็เป็นหลายพันนั่นเนี่ย มุ้งผ้าห่มข้าว ข้าวก็เป็นพันแล้ว พัดลม มียาหอม จะเอาแบบสวมหรือหนีบ
เอาแบบอย่างนี้นะ
เอาแบบหนีบ มันจะ ลองดู ใหญ่ไหม <laughs> วันนั้นไปโยม วันนั้นเผาถ่านรองเท้าดำติดมาใหญ่ใหญ่
โอ้ใหญ่
วันนั้น
เออ
เริ่มดูที่
นี่ก็ใช้ค่ะ
โยมก็เผาถ่านวันนั้น ดูเล็กไปไหมเล็กไป
โอ้ย
เล็กไป
ไป
นี่ก็เล็ก ใหญ่ขึ้นเวอร์นึงไง
เบอร์9.5นะ
ลองดูดิลองดู
อันนี้ของเขาเขายืมเข้ามา
ฮะ
เขายืมเข้ามาใส่
มีรองเท้ายืมด้วยเหรอโอ้โหมีแต่นาฬิกาเขายืมกันเนี่ยรองเท้ายืม
ใหญ่ไป
ไหนได้แล้วได้แล้วไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่แล้วขนาดนี้ นี่ยี่ห้ออะไร น้ำยางดีเอาไปดีแล้ว นี่ไปยืมเข้ามาเหรอ
ยืมเขามาใส่เมื่อกี้
โอ้ มันมีรองเท้ายืมด้วย
เท้าเปล่านะ
เอาไปคืนเข้าไปงั้น
จ้ะ
เรียบร้อย
จ้ะ
แล้วก็หัดฟังธรรมะแล้วก็เมื่อกี้บอกต้องพุทโธแล้ว
จ้ะ
นะได้พุทโธ ไปแล้ว